วันนี้ก็ก๊อฟ isuzu คิงยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับ ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อที่ สอง ก็คือไฟแนนซ์หรือตรีเพชรลิสซิ่งครับ เมื่อลูกค้าสนใจซื้อรถบรรทุก isuzu แต่อยากผ่านไฟแนนซ์เราก็จะมีบริการโดยของตรีเพชรเองครับ จะมีโปรโมชั่นในการจัดตามตรีเพชรผู้ผลิต ร่วมกับตรีเพชรไฟแนนซ์จะมาจอยกัน ก็จะมีเรื่องของส่วนลดของเงินดาวน์โปรโมชั่น ผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง งวด หรือว่าลูกค้าดาวน์เยอะก็จะมีส่วนลดของเรื่องดอกเบี้ยเข้ามา และในสำคัญที่สุดก็คือแคมเปญต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ตามเงื่อนไขของตรีเพชร ถ้าลูกค้าต้องการทางไฟแนนซ์จริงๆ สามารถติดต่อได้เพื่อสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆ ผ่อนนาน ดาวน์ต่ำ ดอกเบี้ยถูก สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ มีบริการคำนวณให้ลูกค้าเบื้องต้นก่อน หรือว่าลูกค้าอยากปรึกษาตรงส่วนเงินที่ใช้ในการดาวน์ที่มีค่อนข้างจำกัด หรือว่ามีเงินพอสมควรลูกค้าสามารถที่จะติดต่อคุยรายละเอียดกันได้ครับผม ก็วันนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับตัวของวงจร life cycle ที่ isuzu มีเรียบร้อยครับ ก็สนใจสามารถติดต่อได้ก๊อฟ isuzu คิงยนต์สาขาสุวินทวงศ์ครับครับผมสวัสดีครับ